ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่าวิธีนี้คลิปนี้เนาะก็จะเป็นคลิปพิเศษ <laughs> คลิปพิเศษสำหรับวันอาทิตย์นะครับผมอ่ามีแนวทางของลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip ช่วงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ลาวกาชาดห้าทุ่มครึ่งนะมาฝากนะปกติผมจะลงเฉพาะในกลุ่มไลน์นะครับนะก็เป็น กลุ่มไลน์ ที่ให้แนวทางช่วงดึกนะครับผมเนาะก็แล้วก็จะเป็นช่วงพวกสายด่วนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูวันนี้พิเศษเลยมาลงให้ดูทาง YouTube เป็นออเดิร์ฟนะครับว่า <laughs> น่าดูน่าติดตามไหมครับอ่ะลาวสตาร์ vip ช่วงสี่ทุ่มนะครับผมให้เด่นไปที่แปดกับเก้านะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดกับเก้านะสำหรับลาวสตาร์ vip ช่วงสี่ทุ่มนะครับชุดสามตัววางไว้ที่เก้า แปด สี่นะครับ ส่วนเม็ดเดียว ที่ชอบนะครับก็จะเป็นชุด แปดสี่นะครับที่เน้นนะครับ แปดสี่แล้วก็ เก้าสี่นะครับสองชุดนี้อ่ะ ส่วนแนวทางของลาวกาชาดนะครับ กาชาดนะครับ ผมวางเด่นไปที่ สี่ห้านะครับกาชาดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่กับห้านะครับสำหรับกาชาด อ่ะ ตัวเจาะนะครับวางไปที่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ส่วนตัวรองตัวกันนะครับ ผมวางไปที่ ห้าสี่ หกสี่ แปดสี่นะครับเก้าชุดนะครับสำหรับ ลาวกาชาดนะครับ ชุดสามตัวแตกนะครับสามตัวแตกจัดไปที่ แปดสี่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ <laughs> สังเกตว่า วี พี กับ ตัวนี้จะมีตัวที่เหมือนกันก็คือแปดสี่นะครับ จะไปชุดไหนก่อนนะครับแปดสี่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับตัวเน้นผมวางไว้ที่ตัวนี้นะครับ สี่หนึ่งเลยสี่หนึ่งตัวแรกเลยนะครับ สี่หนึ่งมีอะไร แล้วก็ สี่สอง ห้าหนึ่ง นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ ลาวกาชาดนะครับ เป็นคลิปแรกที่ลงให้ดูนะครับ <laughs> ส่วนมากก็ ผมจะลงในกลุ่มไลน์เฉพาะในกลุ่มไลน์นะครับใน YouTube ไม่ได้ลงให้นะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับอ่ะรอดูรอรับชมนะครับผมฝาก ติดตามอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ Star vip กับลาวกาชาดนะครับ ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ